สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล2/2ทุกๆคนค่ะ พบกับคุณครูน้ำนะคะ ยังอยู่ในสัปดาห์ที่ 29 หน่วยการเรียนรู้โลกสวยด้วยมือเรานะคะ แต่สำหรับวันอังคารที่ 28 ธันวาคม พศ 2564 สาระการเรียนรู้ย่อยในวันนี้ที่นักเรียนจะเรียนกันก็คือ การดูแลสิ่งแวดล้อมธรรมชาติค่ะแต่เราต้องไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ว่าเราจะดูแลสิ่งแวดล้อมธรรมชาติกันแบบไหนให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่ อน ใช้เจลก่อน ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อนจะปลอดภัย
อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ ตาม 6 ขั้นตอนง่ายๆ อย่างน้อย 20-30 วินาทีนะคะ
ในวันนี้นะคะครูน้ำก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลสิ่งแวดล้อมธรรมชาตินะคะ ว่าเราจะดูแลสิ่งแวดล้อมธรรมชาติได้อย่างไร เรามาดูภาพที่1นะคะ ห้าม ตัดไม้ทำลายป่า ภาพที่2ห้ามเผาป่า ภาพที่3ห้ามฆ่าสัตว์ค่ะ นี่ก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาตินะคะ เพราะว่าถ้าเราตัดไม้เผาป่า สัตว์ก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ หรือถ้าเราฆ่าสัตว์ สัตว์ก็จะสูญพันธุ์ ต่อมานะคะ เป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมธรรมชาติอีกอย่างหนึ่ง เรามาดูภาพที่1นะคะ เป็นภาพกิจกรรมการปลูกต้นไม้ในวันสำคัญต่างๆ ภาพที่2 การปลูกต้นไม้ในโรงเรียน ภาพที่3 การดูแล รักษาแม่น้ำให้สะอาด ภาพที่4 การดูแลลำคลอง ให้สะอาดโดยการเก็บถุงพลาสติกที่ ย่อยสลายยากหรือขวดพลาสติกนะคะ นี่ก็จะเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งค่ะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์และเสรีนะคะ วันนี้นะคะ เราเรียนเกี่ยวกับหน่วย โลกสวยด้วยมือเรา คุณครูน้ำก็เลยจะให้นักเรียนวาดรูปที่คุณครูน้ำนำมาให้ดูก็คือโลกสวยมากเลยนะคะ ยิ้ม มีมือสองข้างด้วยแล้วมีเท้าด้วยนะคะนักเรียนวาดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามเลยค่ะ ลงสมุดค่ะ กิจกรรมเกมการศึกษาวันนี้นะคะ ครูน้ำจะให้นักเรียนโยงจับคู่ตัวเลข ก็คือด้านบนจะเป็นตัวเลข 1 ถึงเลข 10 อาราบิก ส่วนด้านล่างจะเป็นตัวเลข 1 ถึง ตัวเลข 10 ไทยนะคะ โยงจับคู่กันเลยนะคะ โดยครูน้ำจะมีกำหนดเวลาให้ ก็คือถ้าเรือแล่นไปถึงเด็กผู้ชายแสดงว่าหมดเวลานะคะ เรามาเริ่มโยงจับคู่กันเลยนะคะ ครูน้ำจะปล่อยเรือแล้วนะคะ ถ้านับ1ถึง3ครูน้ำปล่อยเรือแล้วนะ ถึงเด็กผู้ชายเมื่อไหร่ก็หมดเวลา 1 2 3 เริ่มเลยค่ะ จะหมดเวลาแล้วนะคะ เสร็จหรือยัง จะหมดแล้วนะ หมดเวลาค่ะ เฉลย ใครตอบถูก ทั้ง 10 คู่บ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ครูน้ำจะให้นักเรียนบวกเลขด้วยภาพลงสมุดค่ะ ไม่ต้องวาดภาพนะคะ เขียนตัวเลขแทนจำนวนรูปภาพอย่างเดียวค่ะ จำนวนทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของคุณครูน้ำแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ